กับข้า
ขอรับ
อืม มา เอามารวมกัน
อ่า
อ่า อืม
อ่านี่อืม
เก่งมากเลยลุงห้า นึกแล้วเหตุใดท่านวิ่งช้าแบบนั้นน่ะ
เออ เออ เออเออนี่ อ่า
นี่ ของหอนางโลมนี่ทิ้งไปเลย
อ้าว แหม
ครั้งหน้าก็เก็บแต่ของที่มีประโยชน์หน่อยล่ะ
มีประโยชน์หน่อยแหละ
ปาเย่ล่ะ
เออ ไม่ต้องรีบร้อน <laughs> ไอ้
โอ้โห
อ่า
โอ้ยนี่เยี่ยมไปเลยครั้งนี้เจ้านะ กลิ่นอะไรเนี่ย โอ้ยกลิ่นยังกับปลาเค็มเน่าตายอะ
โอ้ เหม็นมากมากเลยเช้าไปล้างรีวันเนี่ย
อืม ลุงห้าค่าอาหาร2-3 เดือนซื้อเนื้อให้เด็กๆกินจะได้อ้วนๆเออมา
อ๋อ
นี่เงินของบ้านน้าหวัง ส่วนนี่ของบ้านลุงจาง อืม ของป้าเย่
เฮ้ย นางหนูแล้วเจ้าล่ะ
ข้าเหรอ <laughs> มีลุงต้องกลัวไม่มีเนื้อกินเหรอ ทุกคนอย่ามัวอึ้งสิหยิบกันเร็วเข้า
เอาเองเอาด้วยเอาด้วยใครเอง
ขอบคุณแม่นางเสี่ยวชี
ขอบคุณแม่นางเสี่ยวซีขอบคุณมาก
ทุกคนกลับไปเถอะกลับซะ
ขอบคุณครับเสี่ยวชี
ขอบคุณขอบคุณ แม่นางเสี่ยวซี
อืม
กลับบ้านกลับบ้าน
ข้ากับปาเหย่ของเจ้าเก็บเด็กไร้บ้านมาหลายคนแต่ละคนโตแล้วก็จากไป มีแค่เจ้ากับเสี่ยวชีที่ไม่ยอมไป
ไอ้น้อยเดี๋ยวขึ้นมาตามมาได้แล้วนะ ปิดไฟ
ทั้งยังคอยช่วยเราดูแลหมู่บ้าน
ดูไฟ ที่ชาร์จแบตบ้าอะไรเข้าของเก็บให้เรียบร้อยแล้วตามขึ้นแล้วนะ
ลุงห้ากับปาเย่ให้ชีวิตข้า ข้าเสี่ยวชีไม่ใช่คนที่ไม่รู้บุญคุณนะ
แม่จะไปเก็บ เออไอ้นมแอนลินอยู่ไหนแม่น้อยขอเดินหน่อย
อ๋อ
หลบข้างหนึ่งได้ไหม ขอเดินหน่อยแม่ดูไอ้นมแอนลินเนี่ยเหรอ
ที่พวกข้ามาเพราะมีเรื่องอยากถาม
โอ้ยพวกนี้บ้านเบิ้งเล่นมันเก็บมั่ง
รองเท้าพวกนี้เป็นของเจ้าหรือไม่
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวไว้ค่อยเอาเรื่อง
ในมือเจ้าถืออะไรอยู่
หมายถึงสิ่งนี้เหรอ มีดสั้นไง ไม่รู้จักเหรอ
เหตุใดพวกเจ้าไปที่ป่า
เรามีมือมีเท้า อยากไปไหนก็ไป ต้องบอกพวกท่านด้วยเหรอ
จะบอกให้นะเกิดคดีใหญ่ในป่าพวกเจ้าอยู่ในที่เกิดเหตุ ต่อให้ไม่ได้ทำ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับพวกเจ้า ถ้าไม่อยากต้องสงสัย ก็รีบบอกความจริงมา
ข้าว่าใต้เท้าศาลต้าหลีอย่างพวกท่านน่ะคงชี้นิ้ววางอำนาจในศาลจนชินข้าจะบอกไว้เลยคำพวกนั้นของท่านน่ะใช้กับข้าไม่ได้
เหตุใดรู้ว่าเรามาจากศาล
หลังตรงบ่าตั้งไม่ใช่คนทำไร่และไม่ใช่บัณฑิต รูปร่างสมส่วนปลายเท้าหันเข้าไม่ใช่พ่อค้าและมีวรยุทธ์พื้นฐานข้อมือหน้าผากรอยตรงคอเสื้อที่แดดเผาบอกว่าท่านสวมชุดและหมวกขุนนางมานานไม่ใช่ขุนนางฝ่ายขุนท่านมีวรยุทธ์พื้นฐานออกไปข้างนอกบ่อยๆนอกจากศาลต้าหลี่ในราชสำนักจะเป็นใครได้ ถ้าใต้เท้าศาลต้าหลี่มีหลักฐานชัดว่าเป็นพวกเราก็มาจับได้ หากไม่มีหลักฐาน ก็เชิญกลับไป
งั้นก็ได้ ข้ารบกวนท่านแล้ว ข้าขอลา
กูเจียวเทียนใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ คนไปอีก50,000ตำลึง ก็อยากจะดูนะ ว่ามดบนกระทะร้อนนี้ หน้าตาเป็นอย่างไร
ราชโองการ หนังสือตำรา
ช่วยด้วย ท่านพ่อ ท่านแม่ หวานเอ๋อไร้ความสามารถ ผ่านมาหลายปียังหาคนร้ายไม่ได้
เอ้ยนางหนู ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
อืม
มามามา เอ้ย เพราะฝันร้ายเนี่ยเจ้าต้องทนทุกข์หลายปีตอนนี้ก็ยังเห็นน้ำไม่ได้ ลุงห้าไร้ความสามารถช่วยเจ้าไม่ได้
ท่านพูดอะไรอะลุงห้าตอนนี้ข้าก็ได้อยู่กับทุกคนก็พอใจมากแล้วอะ
เฮ้ย
ลุงห้านั่งก่อน
ได้ อ่ะ เอ้ย นางหนู แซ่สร้างวานนี้ และชื่อวานเอ๋อด้วย มันเป็นอดีตไปแล้วจะไปคิดถึงมัน
ท่านพ่อข้าภักดีชั่วชีวิต แต่ถูกทำร้ายจนตาย ท่านแม่ก็ถูกแทงตาย ถ้าตอนนั้นใต้เท้าตีไม่ช่วย โลกนี้คงไม่มีสร้างกวานหวานเอ๋อ ดังนั้นข้าต้องสืบสาเหตุการตายให้กระจ่าง ถ้าหากว่าวันหนึ่งข้าได้เป็นอย่างใต้เท้าตี เป็นตุลาการศาลต้าหลี่ ไม่แน่นะข้าอาจจะสามารถสืบเรื่องทั้งหมดจนกระจ่างได้
เออเออจริงสินางหนู เจ้าบอกว่าเจ้าเกือบตายแล้ว แล้วเหตุใดใต้เท้าตีอยู่ๆมาช่วยเจ้าล่ะ
ข้าฉลาดมีไหวพริบใต้เท้าตีฉลาดกว่าใคร
อ๋อ
ผู้กล้าถนอมผู้กล้าไง
อ๋อ เอ้ย นี่อย่ามาโม้อีกนะ แต่ว่าวาสนาเจ้ากับใต้เท้าตีเนี่ยคงเป็นลิขิตสวรรค์เหมือนกับวาสนาของเราพ่อลูกก็เป็นลิขิตสวรรค์เช่นกัน
ลุงห้า
นะ
วันนี้ท่านถามไม่ใช่เหรอว่าราชโองการเขียนอะไร
อืมใช่
ข้าจะบอกท่านนะ
อ่า
เรื่องเงินบรรเทาทุกข์30,000 ตำลึง
สาม30,000ตำลึง
อยากรู้ที่ซ่อนไว้อะ
เออ
หมู่บ้านหลินผิง
หมู่บ้านหลินผิง เจ้ารู้ได้ยังไง
รอยล้อในที่เกิดเหตุที่พวกมันทำขึ้น หลอกข้าไม่ได้หรอก พรุ่งนี้ข้าจะพาท่านไปเอาออกมา
เออ
30,000 ตำลึงชนะ ขอให้บ้านเราอยู่ดีกินดีไปหลายชาติ
เอ้ย เดิมทีนะการพาเจ้าไปค้นเงินจากศพก็แย่มากพอแล้ว อีกอย่างนะคาดว่าเงินไม่ทันถึงมือดาบของเขาก็คงวางบนคอเราซะก่อนนะ เลิกคิดเหลวไหลได้แล้วกลับไปนอนเถอะ เออ เอย นี่นางหนู
อืม
ฟ้าสางไปแจ้งความที่ศาลต้าหลีกันเงิน30,000ตำลึงน่ะช่วยคนได้อีกเยอะเลยนะ
เฮ้ยข้าไม่อยากไปช่วยพวกขุนนาง ตั้งแต่ไม่มีใต้เท้าตี ศาลก็ไม่เป็นท่า ไขไม่ได้สักคดี เหมือนเลี้ยงสุกรโง่ไว้ทั้งฝูง
เออเพราะอย่างนี้ถึงต้องไปช่วย ถึงลุงห้าไม่รู้หนังสือสักตัวแต่ก็รู้ว่าศาลต้าหลีแห่งนี้ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของราชสำนักถ้ากระดูกสันหลังแย่แล้วราชสำนักก็ต้องแย่อย่างแน่นอน เอ้ยอันนี้นางหนู
ใครน่ะ
ฮะอุ้ย ฮะ มีอะไรเหรอ ห้องนี้มีแค่เราสองคนนะ
ไม่มีอะไรหรอก ข้าคงคิดไปเองอะ
อ๋อ
ท่านไปนอนเถอะ ข้าก็จะเข้านอนแล้ว
อ๋อ อ๋อเจ้าก็เหนื่อยแล้วรีบนอนเถอะ อ่า
我才3000岁，他都5万岁了，不别分了呀，也得是老祖宗呀了。